ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ ที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยาครับ
พัทยา ดูวิวสวยๆพวกนี้สิคะ
เป็นไงบ้างร้อยแก้ว
สวยมากเลยค่ะคือ
ไม่ได้ออกจากบ้านมานานไหม
ใช่ทั้งเรียนออนไลน์ล็อกดาวน์ไม่ได้เห็นวิวสวยๆพวกนี้ตั้งนานเลยค่ะ
เหรออ๋อไม่ได้เห็นเลยเนาะไม่เคยเห็นเลย
ไม่ได้เห็นนะคือเคยเห็นแต่ไม่ได้เห็นนะ
ตายแล้ว เคยไม่ได้มานอนโรงแรมนานมากเลยใช่ไหมร้อยแก้ว
แบบนานแบบประมาณหลายประมาณแบบเป็นพันพันปีเลยค่ะ
เออไม่ถึงขนาดนั้น
หนูกลายเป็นผู้เฒ่าเต่าอยู่ที่บ้านเป็นรูปปั้น
แล้วนี่
เนี่ย
ว่ายน้ำไม่ได้โดนทะเลเลยไม่ตัวไม่ได้โดนน้ำสระมาตั้งนานมาก
ไม่ดำค่ะไม่ดำเลย
นี่ร้อยแก้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตรงนี้กัน
ใช่
โอ้สระว่ายน้ำน่าเล่นมาก
น่าเล่นมาก
แต่ที่ไรแก้วอยากเล่นนะไม่ใช่สระว่ายน้ำไรแก้วอยากเล่นสไลเดอร์
อยากเล่นอะไร ป้าอยากเล่นหมากรุกอันนู้นแล้วเครื่องบินป้าที่จอดไว้เมื่อกี้ไปไหนอะป้าเข้าไปข้างในก่อนแล้วร้อนข้างนอกอะ
โอ้ยมันไปเลย
เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างนอกเดี๋ยวเอ้ยอย่าไปเดี๋ยวไปเอ้ยมุดอะไรเนี่ย
นาน
โอ้โหเป็นไงเข้ามาข้างใน
ไรแก้วขอทิ้งตัวหน่อยแล้วกันนะคะ
สุดยอด
เออ
ปิดประตูด้วยจะได้เย็นๆเดี๋ยวป้าพาไปกินอาหารทะเลริมทะเลเอาไหม
โหป๊าไม่เอาค่ะเลยก็อยากกินอาหารบนห้องค่ะ
ไม่เอา ปกติเธอชอบกินวันนี้ไม่กิน
ไม่เอาเดี๋ยวเลยแก้วกลับมาไม่ทันตั้งใกล้
อ๋อไอประเด็นคือไม่ออกไปข้างนอกเพราะว่าอยากจะอยู่ที่นี่เพื่อจะเล่นน้ำ
ใช่ค่ะเลยก็อยากเล่นน้ำค่ะ
ถ้างั้นอย่างงี้ป้าเดี๋ยวป้าสั่งมาให้กินบนห้องเลยแล้วกินอะไร
MK ค่ะ
MK มาทะเลจะกิน MK
ใช่ค่ะโหป๊าไม่รู้อะไรซะแล้วไรแก้วเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ
ทำไม
MK เลยไรแก้วอยากกินทั้งเป็ดย่างมียกลูกชิ้นปลาและต่างๆไรแก้วกินได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ อยากกินแบบนี้ใช่ไหม ได้ถ้างั้นเดี๋ยวป้าสั่ง MK มาให้กินพอกิน MK เสร็จเดี๋ยวเราจะได้ลงไปเล่นของข้างนอกใช่ไหม
โอเคเลยแล้วป๊าแน่ใจเหรอคะที่จะสั่งfoodpanda ขึ้นมาส่งบนห้องได้
มื้อแห่งความสุขและรอยยิ้มจาก MK ที่ foodpanda เท่านั้นที่ทำได้เดี๋ยวป้าจัดการสั่งให้เดี๋ยวอยากกินอะไรมาจิ้มเลยเดี๋ยวป้าเข้าแอปแป๊บ
เราจะลุกไปไหน
จะลุกไปเดินสั่งนึกว่าจะไปยกหูโทรศัพท์ที่ไหนได้อยู่ในมือถือ
เดี๋ยวเล็กก็ช่วยเลือกเองเล็กก็ช่วยเลือกเองค่ะfoodpanda
เออป้ากดเองก็มั้ง
เข้า search
น่ะ MK
MK
เรียบร้อย
ป๊าแต่ต้องเอาอันที่มันมีโปรโมชั่นนะคะ
เฮ้ย รู้แล้วรู้แล้วนี่เฮ้ยนี่ชุดนี้ลดเพิ่ม100 บาทแล้วลด 50% ด้วยนี่ Happy Time ลด100
โห
บาทขั้นต่ำ600 บาทโอเคเราใช้โค้ดนี้เลยคุ้ม
แต่ต้องเอาให้มันมีโปรโมชั่นด้วย
รู้แล้วป้าซื้อแบบมีโปรอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนี่ Lucky A เอาไปเพิ่มลงตะกร้าไปเลยป้ารู้
โห มีอะไรบ้างอะคะ
นี่เดี๋ยวชุด Lucky B บะหมี่หยกหมูแดงโอเคชุดนี้เพิ่มไปชุดนี้เฮ้ยนี่ดีกว่า Lucky E เอาไหม
เอาค่ะแต่ต้องเลือกของโปรดของแม่ด้วยนะ
เป็ดย่าง เออรู้เลยนี่แม่ชอบเป็ดย่างหมูแดงจานใหญ่สุกี้ทะเลบะหมี่หยกโอเคชุดนี้เพิ่มให้แม่ไป โอเคเราสั่งไปแล้ว3ชุด
ใช่
โอเคไหม
โอเค
นั้นเดี๋ยวเรารีบไปรอเขามาส่งเลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในชุดมีอะไรบ้างนี่ก่อน Lucky A ลด 50% Lucky B 1 แถม
โห โอ้
1 Lucky E ลดอีก 30% นี่ไงโอเคเลือกของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใส่ส่วนลดตรงนี้หน่อยเลือกจานชามช้อนส้อมเรียบร้อยเนาะอ้าวใส่ส่วนลดร้อยแก้วใส่ส่วนลดให้ป้าหน่อย
โอ้ โห Happy Time
Happy Time ถูกต้องสำหรับทุกผู้ใช้นะครับใช้โค้ด Happy Time ลด100 บาทเมื่อสั่งครบ600 บาทใช้ได้3สิทธิ์ต่อผู้ใช้และลูกค้าปัจจุบันสามารถใช้โค้ดยิ้มยิ้ม45ลดเพิ่ม45 บาทเมื่อสั่งครบ150 บาทตั้งแต่วันที่1ถึง30 กันยายนเฮ้ยกดเองป้ากดเองกด
กดเองกดเอ
แย่งกันอีกแล้วแย่งอีกแล้ว
แล้วก็ได้กดแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วร้อยแก้วเดี๋ยวเรารออาหารมาส่งกันครับอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราไป ดูทะเลกันก่อนไหมมองดูวิวกันก่อนรออาหารมาส่งเดี๋ยวเรากินกันข้างบนนี้
โอเคสบายสบาย
อิ่มหนำสำราญ พ่อผู้ให้โนหนึ่งจัดเต็มอยู่แล้ววันนี้ทั้งกินทั้งเที่ยว
ใช่ ป๊าอีกนานไหมกว่าอาหารจะมา
นี่ไง20แล้วตอนนี้เหลือ20นาทีแล้ว20ถึง30นาทีมาส่งตอนนี้เขาอัปเดตตลอดเดี๋ยวเรารอเลยแป๊บเดียว
ดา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 
ตอนนี้เขากำลังนี่แล้วนั่งผัดกับข้าวอยู่มาแล้วครับพ่อผู้ให้โนหนึ่งร้อยแก้วอยากกินต้องได้กินเต็มเลยสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมโอนตังไปเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
โอเคนี่ของผมเนาะ
ใช่ครับ
MK foodpanda สุดยอดโอ้โหนี่วิ่งจนซีดเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากครับมาไวมากครับ เดี๋ยวเจอ MK ชุดใหญ่เข้าไปนี่นะ foodpanda MK มาแป๊บเดียวกินเข้าไปร้อยแก้วกินให้หมดแล้วกันพ่อผู้ให้โนหนึ่งจัดให้กินให้หมดนะเดี๋ยวคอยดูอลังการไหมคอยดูโปรโมชั่นด้วยไงสั่งเต็มที่โปรโมชั่นลดตั้ง 50% ไม่สั่งได้ไงนี่มีโค้ดส่วนลดอีกเต็มเต็มดูเกงดูเกงแขน จะหมดไหมเนี่ยถามว่าจะหมดไหม
สั่งมาเยอะมากอ่ะ
พ่อผู้ให้โนหนึ่งกินทั้งที ต้องเต็มที่
สงสัยป๊าป๊ามาแล้วแน่ๆเลย มาแล้วเหรอคะโอ
โอ้้ยมาแล้ว
เดี๋ยวช่วยถือเดี๋ยวช่วยถือ
เมื่อยทำไมเปิดช้าจังอะ รอตั้งนานอะไม่หิวไง
จัดโต๊ะโต๊ะโซฟา
มานี่เร็วๆ ไปหยิบจานมาไป
จาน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 
หนักหนักหนัก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดนี้ของเรามีอะไรบ้างนะ
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
เป็นไงบ้างร้อยแก้วเป็นไงชุดนี้ดูนะครับ สั่งแบบไม่บรรยะบรรยังสั่งแบบไม่คิดมีโปรสั่งอย่างเดียวมีโปรกดอย่างเดียวนี่
แต่ป๊าลืมสูตรเด็ดของเล็กกันหรือเปล่า
ไม่ลืมเดี๋ยวจัดให้สูตรเด็ดของร้อยแก้วเวลากินเคล็ดลับกิน MK คือบะหมี่ครับผมคู่กับเป็ดเราสั่งมาเพียวๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาน้ำเป็ดราดในนี้ยียียีให้ร้อยแก้วกินนี่แล้วก็พอกินเสร็จตบด้วยอะไรขนมหวานบัวลอย
เจ้าเพื่อนย่า
ไม่ใช่บัวลอยน้ำขิง นี่มีบัวลอยน้ำขิงดูกินกันเข้าไปร้อนทั้งคืนแน่วันนี้และที่สำคัญเวลาเรากิน MK เรากินของหวานๆเราก็ต้องตัดเลี่ยนด้วยการกิน น้ำเก๊
เฉาก๊วย
กฮวยนี่น้ำเก๊กฮวยนี่เป็นไงร้อยแก้วเยอะไหม
เยอะ
หมดไหม
แต่ขอถามอย่างหนึ่งอย่าลืมสุดเด็ดของไรแก้วนะคะ
นี่ไงทำให้แล้วบะหมี่ราดน้ำเป็ด เอาไปเลยให้เธอเลยคนเดียวเอาให้มันเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่ราดอีกไหม
ราดอีกราดไปเลยในนี้ก็จะตามด้วยเป็ดแบบนี้เลยค่ะ นี่ดูคนดูเป็ดสิคะ
นั่นร้อยแก้วนี่ของร้อยแก้วเลยนะ
ไรแก้วคุกก่อนนะคะจับจานแบบนี้เลย
จับไว้นะจับจานไว้นี่
อุ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วกิน
แล้วหลังจากที่ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่ร้อยแก้วก็กินเลยกินอย่างนี้ลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไรแก้วจะกินพร้อมกับเป็ดอันนี้นะคะชิ้นนี้เลย ชิ้นโปรด
โอ้โหเลอะเทอะแล้วเดี๋ยวต้องเอาชิชชู่มาหน่อยละ
ยัดเข้าไป มันเก็บเป็ดมันเนี่ยงั้นกินก่อนแล้วกัน
กินกับอะไร
กินปากเข้าไปคำนึงเฮ้ยมันอร่อยมากกลมกล่อมมาก
แล้วถ้าติดคอทำไง ติดคอมานี่เลย
กินน้ำค่ะ
น้ำเก๊กฮวยครับ เราต้องติดคอปุ๊บน้ำเก๊กฮวยเลยโอ้โห
เข้ากัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนของแม่ล่ะเดี๋ยวป้าเทนี่ก่อน นี่สุกี้ทะเล นี่นะสุกี้ทะเลเดี๋ยวอ้อต้มยำใส่เลยนะ
ใช่ใส่เลย
เดี๋ยวยำใส่เลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
มีคนขโมยปลาหมึก
นี่แล้วนี่ พริกกระเทียมเนี่ยเดี๋ยวยำลงไปเลยนี่แล้วก็น้ำจิ้ม MK นี่สุดยอด นี่น้ำจิ้มสุกี้ MK เดี๋ยวใส่เข้าไปอ้อใส่เลยเดี๋ยวนี้ของอ้อนะ
ร้อนๆเลยใช่ไหม
ร้อนไหมร้อนแล้วร้อนร้อนร้อน
ปลาหมึกอร่อย
ฮะ
ปลาหมึกอร่อย
แหมหมึกอร่อยแล้วเมื่อกี้ก็เอาตรงนู้นเอาตรงนี้หมดแต่สุดแล้วฉันได้กินอะไรเนี่ย
ดูค่ะ
ฮะ
ได้ข่าวว่าสั่งมาให้แม่ไม่ใช่เหรออันนี้
เออก็ใช่อะสิไปก่อนแล้วเรา ของเรานี่เลย
ปลาหมึกสุดจะอร่อยปลาหมึกจริง
ข้าวหน้าเป็ดเป็ด MK นี่ขึ้นชื่อเรื่องเป็ด อือหือ อือหือ ไปแล้วไม่รู้ไม่ร้อน
แล้วปลาหมึกหายไปไหนหมดอ่ะ
เนี่ยไม่แย่งเลย เรียบร้อยเลยเป็นไงร้อยแก้วอร่อยไหมป้าจัดให้ถูกใจไหม
มีใครอยากกินไอติม มีหยกไหมคะ
นี่เริ่มเล่นแล้วกินให้มันหมดดินี่ครับมื้อแห่งความสุขของเราครับกับ MK จัดส่งโดย foodpanda กับโปรโมชั่นคุ้มๆนะเป็นไงบ้างร้อยแก้วอร่อยไหม
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะมากินต่อให้เต็มที่เลยนะแต่เราจะพูดไว้ฟังเลยนะครับว่ามื้อนี้นะครับ MK นะครับที่เราสั่งโดย foodpanda นะครับ ว่าวันนี้เราคุ้มแค่ไหนร้อยแก้วคุ้มขนาดที่เรียกว่าวันนี้นะครับเราสั่งชุดลด 50% และยังมีชุดที่1แถม1และยังมีชุดที่ลดอีก
ใช่
30% และสุดท้ายเรายังใช้โค้ดอะไร
ใช่ค่ะ Happy Time กับยิ้มยิ้ม 45 นะคะ
Happy Time เนี่ยมันจะลด100 บาทถ้าเราสั่งครบ600 บาท1ผู้ใช้อ่ะมีได้3สิทธิ์อีกโค้ดหนึ่งอะไรร้อยแก้ว
ยิ้มยิ้ม45ค่ะ
ยิ้มยิ้มดิ
ยิ้มยิ้ม 45
ยิ้มยิ้ม 45เนี่ยสั่งครบ150 บาทลดไปเลยครับ45 บาทโอ้โหคุ้มไหม
คุ้มมาก
เนี่ยดูสิหมดเนี่ยนะป้าจ่ายตังไปนิดเดียว สบายสบายเลยเดี๋ยวกินกันให้หมดนะกินให้หมดนะ
พรุ่งนี้สั่งอีกนะคะ
พรุ่งนี้สั่งอีกเหรอพรุ่งนี้กินให้มันหมดอันนี้ก่อนแล้วกันกินกันต่อดีกว่าไหมล่ะแก้ว
กินต่อครับผม
แล้วแม่ก็ไม่ต้องมากินหรอกเดี๋ยวเรากินกันก่อน
แม่คะใส่เสร็จยังคะทานเสร็จแล้วมากินด้วยกันสิคะอร่อยนะ
เฮ้ย เราไปเรียกเพื่อนห้องข้างๆมากินด้วยไหม
เยอะใช่ไหม
เยอะจังเลย
เยอะใช่ไหม
เยอะจังเลย
ป๊าป๊าโปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้หมดวันไหนเหรอคะ
ตั้งแต่วันที่1ถึง30 กันยายนรีบสั่งเลยกินคุ้มๆเดี๋ยวป้าขอไปกินข้าวแล้วดูทะเลไปด้วยแล้วกันนะแล้วแกไปไหม
แล้วก็จะนั่งกินชิวๆอยู่ในห้องนี่แหละค่ะ
อ๋อไม่ดูทะเลด้วยกันเหรอ
กินแบบนี้
นี่ไงกิน MK หน้าทะเลไม่เอาเหรอ
รีบสั่งกันนะคะทุกคนโปรโมชั่นนี้คุ้มคุ้มคุ้มมากเลยค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
ไม่ เฮ้ยไม่กิน MK ริมทะเลกันเหรอ
ไม่ค่ะได้อย่าลืมกดไลค์กด
เฮ้ย
subscribe อย่าลืมกดไลค์ฟังให้เลยแก้วด้วยนะคะบ๊ายบายต่อแล้ว
เฮ้ย มากินข้างนอกกันนี่ดิ